สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการใช้งานตัว Indicator ที่ชื่อว่า LR Channel นะครับ ตรงนี้จะเอาไว้สำหรับลองทดสอบดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะครับ ตัวนี้เด่นในการใช้งานช่วง sideway นะครับ อย่างเช่นช่วงนี้นะครับก็ <coughs> เช้ามานะครับเข้าสู่ sideway นะครับ เมื่อแตะด้านล่างนะครับ เราก็กด buy นะครับ แล้วเราก็รอนะครับแท่งละหนึ่งนาทีนะครับ พอแตะด้านบนเราก็ปิดออเดอร์นะครับ แล้วก็ กด sell นะครับ หาจังหวะกด sell ครับ กด sell เสร็จเราก็รอนะครับ รอมันมาแตะด้านล่าง เราก็ปิดออเดอร์ sell นะครับ แล้วเราก็หาจังหวะในการกด buy ต่อนะครับ ตรงนี้เราก็ จะใช้ตัว indicator อาร์ เอส ไอ ต่างๆ มาช่วยก็ได้นะครับ ดูว่าช่วงไหนที่น่าเข้านะครับ ก็ตรงนี้ พอมันเริ่มตัดขึ้นเราเราก็อาจจะ buy ก็ได้ แต่ตรงนี้มันสั้นมากเลยนะครับ ก็ buy buy แล้วปิดก็ อาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รอมันลงครับในเมื่อมันลงก็รอลงจน <coughs> ทะลุนะครับ ทะลุหรือแตะ แล้วก็กด buy ใหม่นะครับ แล้วก็จะปิดออเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เริ่มตัดลงแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ปิดนะครับ ก็ต้องถือจนมันขึ้นมาแตะด้านบน นะครับ ช่วงที่อันตรายที่สุดในการใช้ indicator ตัวนี้ก็คือช่วง sideway หลังจากพ้น sideway แล้วเป็นเทรนครับ เทรนลงยาวขึ้นสูงนะครับ ตรงนี้ถ้าหลุดนะครับ สังเกตว่าจะมีการเบรกแรงๆลงมาแบบนี้ให้ระวังนะครับ <coughs> ไม่ไม่ต้องเข้า buy ตรงนี้เมื่อยกขึ้นมานะครับ แล้วก็หลุดลงมา สังเกตว่าจะหลุดแบบแท่งยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิด sell นะครับ เปิด sell แล้วก็เมื่อมีการยกขึ้นมาเราก็ ยกขึ้นมาสองครั้งแล้วก็ปิด order sell นะครับ เราก็รอดูทิศทางนะครับ ถ้ามันไม่พ้นนะครับ แล้วก็เริ่มตกลงเลยแล้วก็เปิด sell ใหม่นะครับ เปิด sell เสร็จแล้วก็ ถ้ามันเริ่มยกมาสองตัวเราก็ปิด order sell นะครับ แล้วเราก็รอลุ้นนะครับว่าจะเข้าสู่ช่วง sideway เมื่อไหร่นะครับ พอเริ่มเข้าสู่ช่วง sideway ก็นะครับ สังเกตนะครับ แตะแล้วก็ลงมาแตะแล้วก็ลงมาเราก็เปิด sell แบบนี้นะครับ ขึ้นมาสอง เด้งขึ้นมาสองแท่งแล้วก็ปิดออเดอร์ประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เราพลาดนะครับ ตรงนี้ก็รอนะครับว่าเมื่อไหร่จะเข้าสู่ช่วงที่ sideway นะครับ ต่อจากนี้ก็เป็น sideway นะครับ แล้วก็ เริ่มเข้าสู่การซื้อเมื่อแตะด้านบนนะครับ แล้วก็รอลงมาแตะด้านล่างก็ ปิดออเดอร์นะครับ แล้วก็เปิด buy แล้วก็รอขึ้นไปแตะด้านบนก็ปิดออเดอร์ แล้วก็เปิด sell แตะด้านล่างก็ปิดออเดอร์ แล้วเปิด buy แบบนี้นะครับ ก็จะ เล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้า พลาดเราก็ต้องรีบออกนะครับ เพราะว่าเวลาเป็นเทรนด์ที่ยาวๆนะครับ เราจะเสียเยอะนะครับ ตรงนี้ พอเริ่มเป็นเทรนยาวแล้วก็เล่นเล่นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะเล่นในเทรนก็คือรอมันเด้งขึ้นมาก่อน เด้งขึ้นมาแตะเส้นกลางเปิด sell นะครับ ลงมาแตะก็ปิดออเดอร์เด้งขึ้นมาแตะเส้นกลางเปิด sell นะครับ ลงมาก็ปิดออเดอร์ เด้งขึ้นมาเส้นกลางนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่ต้องเปิดนะครับ เพราะแท่งนี้ยาวมากนะครับ รอรอรอดู ถ้าเปิดได้นะครับ คิดว่าน่าจะเปิดได้ก็เปิด นะแต่ตรงนี้ก็ปิดแบบนี้นะครับ ก็เล่นไปแค่นี้นะครับ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วง sideway นะครับ ตรงนี้ก็ยัง ทะลุขึ้นแรงมากเลยนะครับ ถ้าขึ้นมาด้านบนนะครับ ขอบล่างก็อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ ลงมาก็ต้องปิดออเดอร์นะครับ มันก็ช่วงที่ sideway ก็จะเล่นดีค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าพอเป็นช่วงที่เป็นเทรนด์แล้วมันก็จะมีโอกาสพลาดเยอะนะครับ แต่ ก็ sell นะครับ แต่ล่างก็ปิดออเดอร์ แบบนี้นะครับ กด buy นะครับ ถ้าพลาดก็ออกนะครับ กด buy ใหม่นะครับ พลาดก็ออกนะครับ ก็มันก็จะเล่นประมาณนี้ครับ อย่างตอนนี้ดูจาก อาร์ เอส ไอ ก็โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปก็มีสูงมากเลยนะครับ ถ้าทะลุเส้นขอบด้านบนด้านบนนี้ได้นะครับ ก็ อาจจะไม่ใช่ sideway ถ้าไม่ใช่ sideway มันก็เล่นยากนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า จะใช้แล้วจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองลองดูนะครับว่า time frame ไหนที่ น่าเล่นที่สุดนะครับ แล้วก็ การเล่นในแต่ละช่วงช่วงไหนที่น่าเข้าไม่น่าเข้าก็ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับ